ดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 9 ครับ intro มา คลิปนี้นะครับจะพูดถึงดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 9 ตั้งแต่วันที่ 5 จนถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด หรือเอาดวงชะตาใครมาเป็นผู้กำหนดทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติในการรับฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ใน 15 วันก่อนหน้านั้น คุณก้าวเจออะไรกันมาบ้างนะครับก็คือว่าคุณก้าวนั้นค่อนข้างจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวคนรอบๆตัวทั้งหมดเลย จะมีปัญหามาให้คุณก้าวนะครับค่อนข้างที่จะต้องคอยดูแล ต้องคอยเข้าไปช่วยเหลือ ต้องคอยเข้าไปเป็นห่วงเป็นใยหรือว่าต้องการทำงานหลากหลายอย่างค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียว ซ้ายก็ดีขวาก็ดีมันดูวุ่นวายวุ่นวือไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคนหมู่มาก คนโดยรวมส่วนใหญ่ ในเรื่องของบริวารในเรื่องของบุตรหลานลูกค้าหุ้นส่วนคนรักก็งอแงเช่นกัน เพราะฉะนั้น 15 วันก่อนนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยสำหรับคุณก้าวเลยนะครับแล้วเรามาไล่เรียงกันว่าหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป คุณก้าวจะเจออะไรกันมาบ้าง เริ่มต้นกันด้วยการงานนะครับ การงานของคุณก้าวนะครับค่อนข้างจะสบายๆไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรให้หนักอกหนักใจ มีก็เพียงแต่ว่านิดๆหน่อยๆสุดท้ายแล้วคุณก้าวก็แก้ปัญหาไปได้ด้วยดี ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลขอให้คุณก้าวทำอย่างสบายๆอย่าได้คิดอย่าได้เครียดอะไรไปก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะทำให้ทุกอย่างสำเร็จดีนะครับต่อมานะครับในเรื่องพ่อค้าแม่ขายนะครับสำหรับคุณก้าวที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย เท่าที่ดูนะครับก็เหมือนกับว่าการค้าขายเป็นไปได้ด้วยดีช่วงนี้นะครับการค้าการขายรายได้เข้ายอดปังยอดเฮงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขยันมากๆยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งปังยิ่งขยันยิ่งเป็นเศรษฐีเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายโกยได้ช่วงนี้โกยเลยจ้าต่อจากการค้าขายนะครับเรามาดูการเงินกันบ้าง การเงินของคุณก้าวในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าหมุนคล่องเข้ามาออกไปมีมาออกไปใช้สบายๆเหมือนกับว่ามีเข้ามาคล่องตัวมากขึ้นจากที่ผ่านๆมาค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะว่าต้องเอาไปช่วยเหลือคนอื่นในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าได้เอามาใช้ในกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำรวมถึงมีที่จะไปช่วยคนอื่นด้วยก็พอยังพอไหวอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าการเงินของคุณนั้นไปได้เรื่อยๆนะครับถือว่าคล่องเลยหมุนคล่องเชียวละครับต่อจากการเงินเรามาดูโชคลาภกันบ้างในวันที่ 5 จนถึง 19 พฤษภาคมใครจะมีเรื่องของการเสี่ยงโชคกันบ้างไหมเอ่ยก็จะบอกเลยนะครับว่าคุณก้าวเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมีโชคลาภเข้ามาแบบครบเลยไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการแล้วอยากจะได้มานานในช่วงนี้อาจจะได้ก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องจ่ายไปนั่นเองสุดท้ายแล้วของอะไรที่เป็นแบบโหของเก็บของสะสมอยากได้ในช่วงนี้มีโอกาสจะได้มาครับต่อมานะครับในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับคนที่เรารู้สึกแอบชอบแอบมองแอบเล็งมานานมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราบอกรักเขาได้เลยนะครับถ้าบอกรักเขาได้เนี่ยโอกาสที่จะ สมพงษ์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเล็งมานานช่วงนี้ถือเป็นโอกาสดีบอกรักได้นะครับบอกชอบได้นะจ๊ะต่อมานะครับในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ happy ดีครับ happy เลยแหละครับเพราะว่าความรักและคู่รักของคุณค่อนข้างที่จะเหมือนเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันไม่ได้ฝ่ายใดหรือฝ่ายหนึ่งนะครับเหมือนกับเข้าหากันเข้าใจกันแล้วก็มีความสุขมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เจอมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นมีกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน happy นั่นเองแหละครับต่อมาจากเรื่องความรักนะครับเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพทุกอย่างโดยรวมถือว่าธรรมดานิ่งๆใครที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เบาลงซาลงเท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ว่าให้ระวังช่วงท้องนะครับไม่ว่าด้านบนหรือด้านล่างตับไตนะครับกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่รวมถึงด้านหลังกระเบนเหน็บด้วยนะครับให้ระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้เพียงแต่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับปวดล้าเมื่อยคอต้นคอบ่าไหล่อาจจะมีเล็กๆเท่านั้นเองครับสรุปแล้วคุณก้าวนะครับในช่วงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนั้นเจออะไรที่มันค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยเจอมาหนักๆหน่วงๆเครียดเบื่อหน่ายเหมือนกับช่วง 15 วันก่อนก็จะเบาบางลงไปปัญหาทุกอย่างที่เจอมาหนักๆมันก็เหมือนกับว่าซาลงไปได้การเงินใครรออยู่ว่าลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้ไหมช่วงนี้มีโอกาสนะครับหรือว่าใครกำลังรอเงินก้อนทำการกู้หนี้การเงินก็อาจจะได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับและเรามาดูเคล็ดลับของคุณก้าวในช่วงนี้กันบ้างเคล็ดลับของคุณก้าวในช่วงนี้นะครับง่ายๆเลยครับแค่สวดมนต์นั่งสมาธิประคองไว้เท่านั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากมายไม่ได้มีอะไรที่มันจะทำให้คุณก้าวนั้นต้องทำอะไรเพิ่มมากมายเพียงแต่แค่ว่าประคองประคองไว้ก็พอนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องฮวงจุ้ยขาดไม่ได้เลยช่วงนี้นะครับก็ขอให้ห้องนอนของคุณก้าวทั้งหลายนะดูสว่างเข้ามาหน่อยนะครับกลางวันก็เปิดผ้าม่านซับเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าหน่อยแต่ถ้าไม่อยู่ก็ปิดหน่อยก็ดีนะครับแต่ขอให้ห้องของเราเวลาอยู่นั้นให้ใจกลางห้องค่อนข้างจะสว่างให้ห้องดูสว่างอะไรที่มันมืดไฟตรงไหนที่มันเสียเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับและที่สำคัญนะครับผ้าปูที่นอนในช่วงนี้เน้นย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นสีขาวสีเทาสีออกอะไรก็ได้ที่มันมีเงินเงินวาวๆเล็กๆน้อยๆทองทองเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับมีคลิปลายหรือว่ามีลวดลายอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นเงินเงินเงาๆหน่อยดีมากๆเลยครับแต่ถ้านึกอะไรไม่ออกสีขาวเท่านั้นเหมาะกับคุณมากๆเฮงมากๆปังมากๆคือสีขาวนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ของคุณก้าวตั้งแต่วันที่ 5 จนถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love ท่านแม่ ขอให้คุณก้าวทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็ happy ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ